โอเคฮะก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะฮะสวัสดีปีใหม่นะครับแผนนี้เป็นแผนแรกนะครับสำหรับปีใหม่นี้นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นแผนที่อยู่ Challenger นะซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าแผนนี้ต้องขอขอบคุณนะครับ ไอ ดี จากทางน้องต่อนะครับน้องต่อคนดีนะครับที่ซึ่งได้ให้แจกแผนเอามานะครับแล้วให้ ไอ ดี มารีวิวด้วยนะครับแล้วน้องต่อนะครับก็ได้ไปขอนะครับเจ้าของแผนนะครับเจ้าของแผนจากอีก channel หนึ่งนะครับก็ขอขอบคุณนะครับเจ้าของแผนจากอีก channel หนึ่งคือ channel นี้นะครับอ่านี่นะฮะที่อนุญาตให้เอาแผนนะครับมาลงรีวิวได้นะครับซึ่งขอขอบคุณทั้งสองคนมากๆเลยนะครับก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคนไหนนะครับที่เอา ไอ ดี เอ้ยไม่ใช่เอา ไอ ดี ต้องเรียกว่าเอาแผนนะครับจากอีกช่องนะฮะที่เป็นช่องคนอื่นที่เขาทำเอาไว้นะครับแล้วน้องเนี่ยเอามาใช้นะครับแล้วจะเอามาให้พี่รีวิวนะครับก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าขออนุญาตเจ้าของมาให้เรียบร้อยเหมือนต้องต่อด้วยนะครับนะถ้าเจ้าของเขาโอเคก่อนเราถึงจะเอามาลงนะครับเพราะว่ามีหลายแผนนะครับเจ้าของแผนตามมาถึง channel กันเลยทีเดียวนะครับก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวมันจะมีการเสียหายเกิดขึ้นนะครับว่าไปก๊อปแผนเข้ามาแล้วเดี๋ยวจะโดนด่ากันนะครับ <laughs> ก็ทั้งคนให้ทั้งคนรับเลยนะโอเคนะฮะสำหรับคนที่ไปเอาแผนมานะครับขออนุญาตเจ้าของแผนก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะจัดการให้นะครับที่เหลือนะครับก็โอเคสำหรับผมเองนะครับก็วันนี้เดี๋ยวมารีวิวนะครับสำหรับแผนนะฮะขอขอบคุณนะครับเจ้าของช่องอีกครั้งหนึ่งนะครับและขอขอบคุณน้องต่อที่ส่งทีมเข้ามาเดี๋ยวเราเข้าไปเจาะลึกกันดีกว่าครับว่ามีอะไรบ้างครับไปก็วันนี้เป็นวันที่หนึ่งมกรานะครับที่ผมอัดนะครับอ่ายานเฟอร์ทองเกนนะครับทุยนะครับโทมัสเฟอร์มาเลนนะครับไม่เล่นมุกอะไรไม่ดูเลยนะครับก็มูลค่าทีม เจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ ล้าน เอฟ พี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบถ้วนนะครับตอนนี้เราเข้ามาแล้วนะครับดู เอ ไอ กันก่อนนะครับ เอ ไอ เป็นลูกกาอากาศนะครับต่ำอัตโนมัติทั้งหมดแล้วก็เปิดเปิดนะครับตามนี้นะเพื่อนๆครับเข้ามาดูครับทีมของน้องเขานะครับอ่ะเป็นทีม B นะครับเป็นทีม B นะก็สำหรับทีมนี้นะครับเป็นแผน สี่ สอง หนึ่ง สาม นะครับเน้นกลางรับสองตัวนะครับสำหรับโค้ชเดี๋ยวผมดูก่อนนะครับโค้ชมี buff นะครับโค้ชเป็นการใช้พื้นที่สวนกลับนะครับแล้วก็การยืนตำแหน่งได้ดีนะครับ สี่ สอง หนึ่ง สาม นะครับตามนี้เลยนะครับสำหรับทีม color นะครับเป็นกองหน้าจบสกอร์บวก speed ต้นนะครับแล้วก็จะเป็นทางด้านกองหน้าควบคุมบอลนะครับแล้วก็บวก speed ต้นนะครับแล้วก็จะเป็นทางด้านกองหน้าบวกปฏิกิริยานะครับแล้วก็ speed ต้นเช่นกันนะครับแผนก็ตามนี้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดู สิบเอ็ด ตัวจริงครับปีกซ้ายนะครับเทอรี่องรี พี ที ที บวกสองนะครับหน้าเป้า เอส ที ครับโรนัลโด อาร์ เก้า นะครับ พี เอ็น เอช ดี นะครับบวกสองเหมือนกันนะครับแล้วก็คนต่อไปเป็นปีกขวาเปาโลดิบาร่านะครับเป็น พี ที ที นะครับคราวนี้เป็น พี ที ที บวกห้าเลยนะครับปีกขวาครับนะ ซี เอ็ม ตัวเดียวนะครับลุดกุลิตนะครับ เอ็น เอช ดี นะครับบวกห้านะครับแล้วก็ทางด้าน แอล ดี เอ็ม นะครับพาทิกวีล่าครับบวกสาม ปี เอ็น เอช ดี นะครับแล้วอีกคนหนึ่งครับจะเป็นทางด้านเอ็มมานูเอลเปอร์ตีนะครับ อาร์ ดี เอ็ม นะครับก็เป็น พี เอ็น เอช ดี นะครับบวกสามเหมือนกันนะครับแล้ว แอล บี นะครับจอร์ดี้อัลบ้า พี เอ็น เอช ดี นะครับก็เป็นบวกหกเลยนะตัวนี้ครับน่าสนใจนะครับเดี๋ยวดู speed แป๊บครับโอ้โห speed ทะลุร้อยไปแล้วนะครับโอเคนะคนต่อไปนะครับ แอล ซี บี โทมัสเฟอร์มาเลนนะครับเป็น พี ที เออเป็น พี เอ็น เอช ดี บวกหกตัวนี้ผมแนะนำนะครับเพื่อนๆที่เป็นสายอินดี้สายตีบวกนะครับถ้าไม่มีเงินถึงขนาดจะจัดบวกหกนะครับลองจัดบวกห้ามาก่อนนะครับเพราะว่าเป็นกองหลังที่ คือเป็นกองหลังที่ผมแนะนำอีกคนนึงนะครับว่าคือไม่ใช่ตัวที่ราคาแพงไม่ใช่ตัวท็อปๆอะนะ เอฟ พี เนี่ยไม่ได้เยอะมากมายเวอร์วังอลังการนะครับแต่ถ้าบวกห้าขึ้นไปนะครับต้องบอกเลยนะครับว่าค่อนข้างที่จะใช้ได้เด็ดดวงนะครับนะชอบเลยนะครับคนต่อไปนะครับเป็น อาร์ ซี บี นะเซอร์จิโอ รามอสนะครับ ปี เอ็น เอช ดี นะครับบวกห้านะครับตัวนี้ก็เร็วนะครับเร็วอยู่นะเร็วอยู่นะรามอสนะครับก็คนต่อไปนะครับ อาร์ บี ครับเนลสันเซเมโดนะครับปี เอ็น เอช ดี เอา ปี ที บี บวกหกนะครับขออภัยนะครับอ่านชื่อคนไหนผิดผมขออภัยจริงๆนะครับเพื่อนๆช่วยแก้ด้วยนะครับอ่ะคนต่อไปครับผู้รักษาประตูนะครับ ปี ที บี นะครับจารุจิดอนนารุมานะครับ ปี ที บี อย่างที่บอกนะเป็นบวกห้านะครับแล้วก็มีอีกสองคนนะครับก็เดี๋ยวไปดูนะฮะไม่มีอะไรแล้วครับก็มีเลเนลเมซี่นะครับ เอ็น เอช ดี นะบวกห้าแล้วก็จะมีพอลสโค เอ็น เอช ดี นะครับบวกสี่นะฮะสองตัวนะฮะตามนี้เลยนะครับแท็กติกนักเตะนะฮะโอเคแผน B นะครับปีคู่นะครับเป็น สาม สอง นะ สาม สอง ครับ สาม สอง เป็น ซี ซี สอง นะครับแล้วก็จะเป็น เอส อาร์ หนึ่ง นะทั้งสองตัวเลยนะครับ ซี ซี สอง แล้วก็ เอส อาร์ หนึ่ง ทั้งคู่นะครับคือยืนตำแหน่งปีกนะครับแล้วก็ทะลุกองหลังนะครับหน้าเป้า เอส ที นะครับเป็นโรนัลโด อาร์ เก้า ครับเป็น สาม สอง นะครับเป็น เอ อาร์ สาม นะ เอ อาร์ สาม แล้วก็ เอส อาร์ หนึ่ง นะครับตามนี้เลยนะครับกองกลางลุดกุลิตนะครับเป็น สาม สอง นะตัวนี้ครับเป็น เอ เอส สอง นะร่วมดันสูงเท่านั้นเองนะครับอันเดียวเลยนะครับสำหรับมิดฟิลด์คู่นะครับ สอง สาม ทั้งคู่นะครับเป็น เอ เอส หนึ่ง นะครับคอยที่ริมเส้นเพื่อหาโอกาสบุกนะครับตามตามนี้นะทั้งคู่เลยนะครับกองหลังคู่นะครับตามกองหลังคู่กองหลังคู่ขออภัยกองหลังคู่ก็เป็น สอง สอง นะครับเป็น สอง สอง นะครับก็เป็นการเข้าสกัดทั้งคู่นะ ไอ เอ็น สอง นะครับแล้วก็จะเป็นแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับเป็น สอง สอง ทั้งคู่แล้วก็ไม่ได้ตั้งอะไรเลยนะครับแท็กติกทีมนะครับ manager B นะครับแผนนี้เลยนะครับ manager B ที่น้องส่งเข้ามานะครับก็เป็นความเร็วเกมหนึ่งร้อยนะครับส่งบอลหนึ่งร้อยตามแผนหนึ่ง สิบเอ็ด เจ็ดสิบแปด อิสระหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยหนึ่ง กับดักล้ำหน้าตามนี้นะครับบทบาทนักเตะฮะก็จะเป็นทางด้านเทียรี่องรีเป็นกัปตันทีมนะครับยิงจุดโทษกุลลิตกุลลิตนะฮะเตะมุมกุลลิตนะครับฟรีคิกก็จะเป็นองรีทั้งสองแล้วก็ฟรีคิกยะไประยะไกลเป็นกุลลิตนะครับโอ้โห ลิ้นเริ่มพันกันขออภัยนะครับนะจบตรงนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปกด Ranking Major หนึ่งเกมก่อนอื่นเปิดตัวช่วย เอ ไอ ให้ดูอีกครั้งหนึ่งครับโอเค Ranking Manager หนึ่ง เกมนะครับไม่ได้เป็นตัวชี้วัดอะไรนะครับตอนนี้อยู่ Challenger นะครับผลงานดีด้วยนะครับต้องบอกก่อนนะฮะว่าหนึ่งเกมนะครับไม่ได้ชี้วัดอะไรนะครับโอ้โหดูน้องกด น้องกดทิ้งไว้นะครับโอ้โหอลังการมากนะครับยิงประตูไป สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ประตู โอ้โหกดทิ้งไว้แบบมหาศาลเลยนะครับสำหรับ ไอ ดี นี้ก็ไปเดี๋ยวไปลุยกันดีกว่าครับสำหรับ ไอ ดี ของน้องนะครับขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับแผนแรกของปีเลยหรือเปล่าครับเนี่ยมาอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวผมปรับแผนก่อนนะครับแผน B นะครับ Tactic B นะครับโอเคเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปลุยกันหนึ่งเกมนะฮะไปหนึ่งเกมเท่านั้นนะครับหนึ่งเกมเท่านั้นนะครับเจอใครเราก็จะลุยแล้วครับเดี๋ยวผมว้าไปแล้วกันนะฮะโอเคเจอคู่ต่อสู้แล้วครับแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับแผนค่อนข้างน่าสนใจนะผมชอบเหมือนกันนะแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับนะก็เป็นแผนที่เน้นระบบที่ค่อนข้างลงตัวนิดนึงนะฮะเน้นความแข็งแกร่งตั้งแต่แดนหลังขึ้นมานะครับก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเกมนี้จะออกมาเป็นยังไงนะครับผมก็ไม่ทราบนะครับผมก็ไม่ทราบผลเหมือนกันนะฮะเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันครับทางฝั่งเราเริ่มเขี่ยบอลก่อนนะครับปีศาจแดงดำนะครับ เอาเลยครับ เอซีมิลานนะครับเริ่มเขี่ยบอลก่อนบอลอยู่ที่ตรงกลางนะครับลุดกุลลินให้เอมมานูเอลเปอร์ตีบังหนึ่งครั้งนะครับมองหาเพื่อนแล้วให้เปอร์ตีนี่เป็นนักเตะที่คล่องนะครับเพื่อนๆอาจจะงงนะเปอร์ตีคล่องเหรอนะครับคือมันเลี้ยงบอลไม่ได้เก่งอะไรมากนะแต่มันคล่องครับโอ้โห อาร์ เก้า ครับกระชากแล้วยิง เดี๋ยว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 เอาอย่างนี้เลยเหรอทำไมอยู่ๆ อาร์ เก้า ก็เก่งกว่าทีมทีมที่ผมเคยเห็นปกตินะครับ <laughs> อาจจะเพราะว่าทุกอย่างมันประจวบเหมาะนะครับแล้วจังหวะนี้ อาร์ เก้า กระชากยิงเฉยเลยฮะก็ หนึ่งศูนย์ นะครับโอ้โหโรนัลโด อาร์ เก้า ครับ แหม่ ถ้าอ้วนกว่านี้ได้หน่อยนี่จะดีมากเลยนะ อาร์ เก้า ครับ <laughs> โอเคนะทางฝั่งคู่ต่อสู้เริ่มเขี่ยบอลอีกครั้งหนึ่งครับ จะบุกจากทางริมเส้นละฮะตบเข้ากลางนะครับจับบอลยาวไปนิดนึงครับวีล่าแต่ยังเล่นได้อยู่ครับบอลอยู่ที่ทางด้านเปอร์ตีนะครับส่งมาทางด้านเบิร์กแคมเบิร์กแคมบังอยู่ให้เปอร์ตีแล้วส่งให้มาทางด้านริมเส้นแล้วหลุดมาเฉยหลุดมาเฉยหลุดแล้วยังไงแล้วยังไงแล้วโยนโยนลึกครับเข้ามือดอนนารุมม่านะครับเอาละครับแล้วโยนลูกนี้พลาดแล้วครับโอ้โหลูกอย่างนี้นะครับปลายซีซั่นนี่มีเยอะเหลือเกินนะโอ้โหทีมผมนี่หลายดอกมากนะโยนให้เขายิงนะครับจังหวะสวนกลับครับโอ้โหขึ้นมาเป็นแผงแล้วแทงไม่แม่นครับอองรีฮะ คือจะแทงข้ามมาให้ดีบาร่าเลยนะโอ้โหถ้าเป็นเล่นหนึ่งหนึ่งนี่คือหายแล้วนะลูกเมื่อสักครู่นะครับแต่ว่าคือ เอ ไอ Manager มันฉลาดได้เท่านี้นะฮะต้องขออภัยจริงๆนะครับ โอ้โหแล้วดูเข้าบอลทีมเราเข้าบอลแบบว่ารุมแย่งบอลเหมือนไฮยีน่าเลยนะครับนะเอาเรื่องเหมือนกันนะน่ากลัวครับ ขึ้นเกมตอนสวนกลับก็ต้องบอกเลยนะครับว่าเอาเอาแบบว่าเอาซะจนแบบว่าดักไม่ไม่ค่อยถูกเลยนะดูครับวีล่าขึ้นมาแล้วฮะต้องเปิดเปิดด้วยซ้ายแต่ว่าไม่แม่นครับ ลึกไปนิดนะฮะลึกไปนิดหนึ่งนะฮะบอลอยู่ที่ทางฝั่งเรานะครับแต่โหม่งบอลไม่ได้ครับเนลสันเจอกับทางด้านลาวดรูปครับ ไบรอันลาวดรูปพยายามบังบอลอยู่แล้วส่งมาให้โรนัลโดอาร์เก้าอาร์เลยครับสวนมาน่ากลัวเหมือนกันครับคู่ต่อสู้ครับเซอร์กิโอรามอสสกัดได้ฮะแล้วสวนมาให้เทียรี่องรีจับบอลแล้วชิงไม่แม่นครับอองรีสองรอบนะครับจะโดนเปลี่ยนออกหรือเปล่านะครับเทียรี่องรีนะครับโอ้โหยังไม่เปลี่ยนเขาดีกว่านะน่าจะ work อยู่นะครับ โยนมาลูกนี้เอาเลยครับเฟอร์มาเล่นหม่งสกัดแล้วเตะอัดติดเปอร์ตีครับอองรีจะทันหรือเปล่าทันเฉยเลยฮะ <laughs> แล้วจะเล่นต่อเล่นต่อแล้วโดนสกัดได้ครับจังหวะนี้ครับโดนบุกมาวิล่าดักบอลได้ครับจะสวนขึ้นหน้าไปอีกครั้งหนึ่ง จะสวนขึ้นหน้าไปอีกครั้งหนึ่ง เอาเลยครับสกัดได้แล้วครับแต่ว่าไม่ฟาวล์ซะงั้นนะครับโอ้โหโยนเข้ามาอันตรายครับ มีเสียวนะครับมีเสียวนะครับ จังหวะนี้นะครับจอร์ดี้อัลบ้านะครับโยนมาลูกนี้โอ้โหหม่งไม่โดนนะครับ แหม พาทริกวิล่าพยายามไล่บอลนะฮะ เอาแล้วโยนมาทางด้านเปาโลดิบาล่าครับไหลต่อมาให้กับโรนัลโดครับบอลอยู่ที่ทางด้านจอร์ดี้อัลบ้าครับลุกุลิตฉีกออกมารับบอลครับเอาละครับรับบอลเรียบร้อยแล้วครับเล่นท่าหนึ่งทียึกหนึ่งอยู่แล้วเอาละครับพาทริกวิล่าโอ้โหฟาวหรือเปล่าครับจังหวะนี้ครับโรนัลโด อาร์ เก้า นะครับโดนสกัดได้หัวทิ่มไปเลยนะฮะ บอลอยู่ที่ อาร์ เก้า อีกครั้งหนึ่งนะครับ บอลอยู่ที่ดิบาร่าให้มาโรนัลโดบอลอยู่ที่กุลิตจะหลุดจะหลุดแต่ไม่ได้ speed แล้วยิงไกลชนเสาครับโอ้โห มีการยึกยักหนึ่ง สอง สามทีนะครับแล้วกุลิตเลือกตัดสินใจยิงด้วยซ้ายนะครับ บอลพุ่งไปเต็มเสาเลยฮะ จังหวะนี้บอลอยู่ที่อองรีคือ แผนนี้ที่ผมบอกเลยนะว่าบุกโคตรโหดเลยครับนะใครที่เอาไปใช้นะครับถ้าตัวนักเตะมัน work กับแผนนะลองใช้ดูครับ คือมันน่ากลัวจริงๆนะคือบุกมาแต่ละครั้งนี่คือแบบลืมแผนที่ผมทำเองไปเลยนะฮะ โอ้โหผมทำแผนเล่นนะตอนนี้ผมใช้แผนนายร้อยนะครับชื่อแผนผมนะคือใช้ระบบ สี่หนึ่งหนึ่งสาม ที่ผมชอบเล่นนั่นแหละฮะแล้วก็ปรับทุกอย่างร้อยหมดนะครับขี้เกียจคิด <laughs> เฮ้ยมันเล่นออกมาสนุกนะแต่มันไม่ชนะแค่นั้นเองครับแผนผมนะส่วนแผนของเจ้าของทีมที่ส่งมาแล้วก็แผนของเจ้าของช่องนี้นะครับต้องบอกเลยนะว่าโอ้โหบุกน่ากลัวนะครับนะคนละเรื่องกับแผนผมเลยนะ <laughs> โอเค มาเลยครับจังหวะนี้กุลิตสกัดได้ครับแต่เปอร์ตียังเล่นได้ครับนะน่ากลัวเหมือนกันนะทางฝั่งคู่ต่อสู้เวลาครองบอลบุกนะครับ ทางฝั่งเรานี่บีบเป็นไฮยีน่าเลยนะฮะคือเข้าแบบ สองหนึ่ง สองหนึ่ง ตลอดนะฮะเอาแล้วสกัดบอลได้ก็อองรีไหลต่อมาเปอร์ตีเปอร์ตีอองรีเติมไปริมเส้นอองรีเติมอองรีแล้วยังไงครับเปอร์ตียังไม่ให้ให้โรนัลโด อาร์ เก้า ดิบาร่าอยู่โล่งๆตรงกลางมีวีล่าดิบาร่าจะไหลโอ้โห จังหวะสุดท้ายเปาโลดิบาร่าเลือกไหลให้เพื่อนนะครับแต่คือไม่ได้มีความ แม่นนะฮะคือ ผมเสียดายนะถ้า เอ ไอ มันฉลาดกว่านี้คือแผนนะโคตรจะดีเลยนะแต่ เอ ไอ มันได้แค่นี้นะฮะเซิร์ฟ คือ เอ ไอ มันยังได้เท่านี้อยู่แล้วก็ทำใจเนาะดูกันไปนะดูแบบเครียดๆนี่แหละ เนลสันเซเมโดให้มาโอ้โหจับบอลไม่ได้อองลีคือจะเข้าฮอตแล้วนะเมื่อสักครู่แต่ว่าวครับ อาร์ เก้า มงไม่ได้อีกครับออนมาที่จอร์ดี้อัลบ้าออกหลังไปเลยครับ หมดครึ่งแรกครับจังหวะนี้ครับสองประตูต่อเอ้ยหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับแต่เป็นโอกาสสองครั้งนะครับฝั่งเขาหนึ่งครั้งนะครับเราเข้ากรอบทั้งสองครั้งเลยนะแต่ว่าชนเสาไปครั้งหนึ่งเออ จังหวะนี้นะครับบอลอยู่ที่ทางด้านริมเส้นครับ เอาละฮะ จอร์ดี้อัลบ้าพยายามจะสกัดเอาละค้างค้างโอ้โห โอ้โหไฟเบอร์นี่ไฟเบอร์นะเว้ย <laughs> เน็ตนี่คือแบบแรงสุดเท่าที่ทูจะให้มาแรงได้แล้วนะ ยังมีการกระตุกนะครับไม่รู้ว่าเกิดจากสาเหตุอะไรนะฮะ คู่ต่อสู้จะขึ้นเกมมาแล้วครับริมเส้นเติมขึ้นไปนะครับเนี่ยเล่นมิดฟิลด์ตัวรับสองตัวผมว่าเกมนี้ค่อนข้างจะแน่นเลยนะคือความแข็งแกร่งจากแดนหลังขึ้นมานี่มีให้เห็นแบบชัดเจนเลยนะครับ อ่า เนลสันให้มาทางด้านโทมัสแล้วคืนมาทางด้านพาทริกครับบอลอยู่ที่เอ็มมานูเอลขึ้นมาส่งมาทางด้านเปาโลดิบาร่าล็อกอยู่แล้วจะไปเองแล้วฝืนฝืนแล้วได้ด้วยครับโอ้โหแล้วจะเล่นกันสองคนตรงนั้นครับริมเส้นฮะ เสียดายที่ไม่สามารถที่จะเล่นได้นะถ้าเล่นได้นี่คือไปแล้วนะครับดิบาร่าให้มาเนลสันเซเมโดจะตัดเข้าในบอลมาที่ลุดกุลลิตคือเป็นจังหวะเมื่อสักครู่ถ้าตัดออกนอกนี่ก็บั๊กออกริมเส้นเลยนะครับ ลูกแบบนี้คือการบั๊กนะครับนะแต่ถ้าเข้าในเนี่ยมันยังมีโอกาสเล่นต่อได้นะแต่ถ้าออกริมเส้นไปนี่เรียบร้อยเลยนะครับเอาละสกัดจังหวะนี้แต่ว่าไม่ได้ครับเอาละขึ้นมาโยนโยนแล้วลึกลึกแล้วหม่งทิ้งครับบอลอยู่ที่ อาร์ เก้า พยายามจะเล่นลุดกุลิตทีมเราเล่นดีทุกคนเลยนะไม่รู้จะชมใครเลยนะครับเดี๋ยวดูก่อนนะฮะว่ามีใครหลุดมาตรฐานอ่ะอองรีนะอองรีดูนังนะครับเดี๋ยวเราจะปะ <laughs> เดี๋ยวเราจะป่าน เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนนะครับเทียรี่เฮนรี่ออกนะครับแม่เรียกซะนะ เปลี่ยนเทียรี่อองรีออกนะแล้วส่งเลโอเนลเมสซี่นะครับผมเป็น พี เอ็น เอช ดี นะฮะ เนลสันเซเมโดให้มาทางด้านเอมานูเอลเปอร์ตีนะครับ เอาละครับโดนสกัดได้ครับเปาโลดิบาร่าครับนะอองรีจะถูกเปลี่ยนออกด้วยนะครับนะหลุดห้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ บอลมาทางด้านลุดกุลิตนะครับเล่นกันสั้นๆนะครับกุลิตพยายามจะเล่นเองเอาละครับสวนกลับสองต่อสองอื้อหือและให้คืนหลังมาทางด้านเบิร์กแคมไหลต่อจะให้เพื่อนแต่ว่าเล่นไม่ได้ครับ เอาละครับบอลมาที่ริมเส้นบอลอยู่ที่เบิร์กแคมเบิร์กแคมเลี้ยงบอลโอ้โหแล้วเลี้ยงบอลหลุดมาได้เฉยเฉยแล้วให้ให้แล้วสวยสวยแล้วมงโอ้โหมงไม่เข้า เสียดายโอ้โหนี่ครับเด่นจริงๆนะครับ ไบรอันลาวดูฟนะครับ จังหวะเมื่อสัก <laughs> ขออภัยนะจังหวะจะบอกว่าจังหวะเมื่อสักครู่คือจังหวะเมื่อสักครู่นั้นเป็นเบิร์กแคมหรือเป็นลาวดูฟเลี้ยงวะ <laughs> ผมเริ่มงงแล้ว ผมไม่ได้ดูชื่อแบบชัดเจนนะครับผมดูแค่แบบว่า ดูแค่แบบตรงหัวหัวมันนะครับก็เลยแบบว่าไม่แน่ใจนะว่าถูกคนหรือเปล่านะครับ และชื่อมันไม่ขึ้นหัวด้วยนะครับดูข้างบนตรงไปอย่างนี้ที่ผมดูไม่ออกเลยนะเมื่อกี้เบิร์กแคมหรือว่าลาวดูฟ เอาละครับบอลมาอยู่ที่โรนัลโดแทงมาทางด้านพาทิกไม่ถึงฮะ โอ้โหแล้วนาทีที่เจ็ดสิบสองนะฮะเราจะเอาอยู่หรือเปล่านะครับในช่วงท้ายเกมนะครับยังบีบเหมือนเดิมนะผมไม่ปรับแผนอะไรของน้องเขาทั้งนั้นนะครับปล่อยให้แผนมันทำไปเรื่อยๆนะครับรามอสเร็วอยู่แล้วนะครับตามมาสกัดแต่ว่าเข้าพลาดแล้วหนึ่งจังหวะแต่ตามมาแท็กทันโอ้โหแล้วเนี่ยรามอสมันดุดันนะครับ คือเข้าเร็วแล้วเข้าเร็วแล้วเข้าแม่นนี่ก็คือเอาอยู่นะแต่ถ้าเข้าเร็วแล้วเข้าไม่แม่นนี่ก็เป็นการสกัดว่าวเลยครับ โอ้โหเมสซี่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะเดี๋ยวผมสลับดีกว่านะครับสลับเอาทางด้านเมสซี่นะมาเล่นทางด้านดิบาร่าดิอ่าประมาณนี้ดีกว่านะครับเอามาเล่นทางด้านริมเส้นฝั่งขวานะเมสซี่อาจจะเด่นขึ้นมาบ้างนะครับ โอ้โหริมเส้นฝั่งซ้ายต้องบอกเลยนะตั้งแต่อองรีมาจนถึงเมสซี่นี่คือเล่นไม่ออกกันเลยนะครับ เอาละฮะจังหวะนี้โดนแทงมาแต่ว่าจับบอลไม่ดีครับจะโดนสวนหรือเปล่านะครับทางด้านฝั่งเรานะครับปีศาจแดงดำนะครับ คือ เอ ซี มิลานของเรานี่คือรับแน่นนะครับสมกับเป็นยอดทีมแห่งอิตาลีโดยแท้จริงนะฮะ แล้วดูครับยืนกันเป็นสองลายนะครับ ตอนนี้ไม่ได้เล่นแบบกำแพงรถบัสเลยนะคือแบบ เจาะยากนะฮะ ถึงแม้จะเป็นการบีบเข้าบอลเร็วนะครับแต่ว่า เป็นการบีบเข้าบอลเร็วแบบ แบบที่ว่าพยายามจะมีตัวซ้อนอีกตัวหนึ่งเพราะว่ากลางรับมีสองตัวไงนี่ฮะวีล่าก็ไปยืนแทนเป็นแบ็คอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแบ็คก็เข้ามาไล่ตรงกลางอะไรอย่างเงี้ยนะพอจะสลับกันได้อยู่นะครับนักเตะแต่เกมรับเอ้าโอ้โหแล้วเตะเขาเตะเขาแล้วเซมิโดถึงไหมไม่ถึงอีกครับโอ้โหนาทีที่เก้าสิบถ้าโดนนาทีนี้นี่คือร้องไห้เลยนะ เนี่ยฮะโอ้โหเกือบโดน ยิงเฉย โอ้โหผู้รักษาประตูเซฟไว้ได้ครับดูฮะทำชิ่งอย่างสวยอ่ะแล้วเนี่ยเป็นเท้าขวานะถ้าเท้าซ้ายเป็นมุมซ้ายที่เปิดดีอาจจะได้ใส่สกอร์นะครับ เสียดายอยู่นะฮะจังหวะนี้นะเอาละจังหวะนี้เปิดเข้ามาครับแต่ลึกลึกแล้วโอ้โหมันไม่ลึกนะครับผมพูดผิดนะฮะขออภัยนะเปิดมาแม่นต้องบอกว่าเปิดมาแม่นนะฮะจังหวะนี้ครับ สุดท้ายท้ายสุดจบเกมสักทีนะครับปีดปีดกรรมการเป่าเรียบร้อยแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นะทางฝั่งเราเอาชนะมาได้นะครับแผนนี้นะใครอยากจะเอาไปใช้นะครับก็จัดเลยนะครับส่วนเจ้าของช่องนะครับก็แล้วก็น้องที่ส่งเข้ามานะครับขอขอบคุณทั้งคู่เลยนะครับใครที่อยากจะเข้าไปดูนะครับแผนของช่องนี้นะครับมีลิงก์นะครับของช่องนะครับแปะไว้ที่ใต้คลิปนะครับแปะไว้ที่ใต้คลิปเพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปดูเข้าไปชมกันได้นะครับสำหรับแผนดีๆนะฮะแล้วก็สำหรับสาย manager นะครับลองดูนะฮะสำหรับผมก็ฝากไว้ได้เท่านี้เลยครับสำหรับคลิปนี้นะฮะขอลาเพียงเท่านี้ครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับ